สวัสดีสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official เช้านี้บ่เช้าดอกครับใกล้สิเที่ยงแล้วครับบรรยากาศช่วงเพลครับ วันนี้พาหลวงปู่มาประชุม อยู่วัด เจ้าคณะหลวงพ่ออำเภอเจ้าคณะอำเภอคอนสวรรค์ครับวัดเพิ่นงามงามพี่น้อง ฝนมาพอดีบัดนี้ ว่าสิมาถ่ายงามๆให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ วัดปานในเมียงครับพี่น้อง อยู่บ้าน ซื้อวัดโพครับวัดโพธิ์บ้านจอก อำเภอคอนสวรรค์ครับ จังหวัดชัยภูมิโอ้งามอีหลีพี่น้องอลังการ งานสร้างสิ่งปลูกสร้าง หลายสิ่งหลายอย่าง ผู้ขากับของตามาเสียแรกโอ้ตื่นตาตื่นใจ มันสร้างหลายอย่างครับ โอ้ยฝนนี่แห้งขึ้นแห้งขึ้นเนาะบัด ถ่ายแล้วบ่เนาะข่อย ฝนมาแล้วพายุบัวลอย พระธาตุเจดีย์พุ่นครับสูงเกินเทิน สีทองหมดเลย งามอีหลี สิบ่ได้เข้าห่มก่อนติครับพี่น้องบัดนี้ ว่าสิย่างอ้อมวัดอยู่ไหม หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต โอ้ยฝนแห้งแล้วพี่น้องเข้าห่มก่อนครับ วัดโพธิ์บ้านจอก สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานก็สิหลบฝนกันบัด โอ้ยสุดยอดพี่น้อง โอ้ฝนแห้งแล้ว ย่างเข้าห่มก่อนฝนแห้งแล้วฝนแห้งแล้ว สุดยอดครับความอลังการ บรรยากาศ งามอีหลีครับ แต่ว่าฝนมาแห้งแล้วบัดนี้ บ่ทันได้เริ่มการประชุมมาหยังดอกนี่ เห็นเพิ่นนั่งอยู่โอ้มีฮอดจอ ฟักหลอกหลอกหลีบ ผู้ใดบ่เคยเห็นอันนี้สร้างเอาดอกครับเนี่ย นี่ อันนี้จำลองครับ อันนั้นที่จริงมันสิบ่เป็นอันแถวเป็นแนวปานนี้ดอก ฟักหลอกหลีบ ได้ลูกหลานผู้เกิดไม่หลังบ่เห็นบ่เคยเห็น ฟักเป็นดักแด้นี่ ก่อนจะไปเอาไปลงหม้อน้ำร้อนสาวหลอก สาวหลอกสาวไหมนั่นล่ะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นนี่เป็นแบบนี้ก่อน นี่ครับ สาวหลอกสาวไหม มันได้ฟักเป็นตัวไหมตัวม่อน แล้วนี่ก็ไปลงน้ำร้อนครับหม้อน้ำร้อนสาวสาวเอาเส้นไหม ให้ไล่อยู่รอๆตอนจบก็คือเป็นดักแด้แล้วพี่น้องเป็นดักแด้ที่เฮากินกันเนี่ยล่ะ โอ้ยใหญ่ อลังการครับวัดเพิ่น ครับเริ่มวัดหน่อยๆพี่ครับ พี่น้องผู้ขาของตะลงจากรถเนาะหันครับ หรือไม่เพิ่นเอามาสร้างคนพี่น้อง ไม่เพิ่นเอามาสร้างบักหลายเลยครับไม่ สุดยอดแฮงพี่น้อง โอ้ต้นไม้เพิ่นเอามาเฮ็ด เป็น เสาครับ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนี่พี่น้อง แล้วก็มาเสริมมาสร้างมาต่อไม้ ต่อเหล็ก โอ้สุดยอดแฮง โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนำเนาะอลังการอีหลีพี่น้อง เอาย่างไปอีกก่อนครับ โอ้ฝนฝนสาด ไม้เก่าเป็นล้อเกวียนเป็นไถ นี่ครบทุกอย่าง โอ้ยหีบสมบัติเก่าก็มีครับ หีบสมบัติเก่า เป็นละไม้เก่า อันนี้เป็นโรงสีเก่าโรงสีใส่มือตัวนี้พี่น้อง นะไม่ได้ไปหาได้บ่ได้โรงสีเก่า ของเก่าโบราณหลายหลายครับ ไถ ไม้เก่าโบราณ สาธารณสงเคราะห์ ขึ้นครับมาทางนี้เป็นเกวียนครับวันนี้ เกวียนโบราณครับ อันนี้เกวียนภาคกลางมาสั่นว่าเขียนไว้ เกวียนภาคกลาง สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง วัดโพธิ์บ้านจอกครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ฝนแห้งเลย พอสิไปท้ายพระธาตุเลยพี่น้องเบิ่งนี่เดี๋ยวเห็นทางนอกพี่น้อง ฝนมันตกแห้งออกไปบ่ได้ครับ นี่ครับพระธาตุ วัดโพธิ์บ้านจอก เย็นท้องค่ำกับนี่ครับ อยากไปได้แต่ฝนตกแห้งครับพี่น้อง อยากไปท้ายให้เบิ้งอ้อมพระธาตุได้แต่ฝนตกแห้งครับ สวยงามครับสวยงามครับ ต้นเขาต้นไม้ สวนทอง สุดยอดครับ งามอลังการ เห็นแต่ว่าฝนตกครับ โอ้ตกแห้งครับ งามบ่อ้อมพี่น้อง ตกแห้งตกแห้ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน